สี่ประตูตัวตำนานวันนี้ได้มาอีกคันหนึ่งพอคุยกับคนอื่นรู้เรื่อง D-Max ตัว Stealth สภาพสวยไหมรถเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยครับ ได้กลับเข้ามาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Stealth ท็อปสุดเลยคันนี้ ก็หลังจากเราไม่ได้มีการรีวิวตัวรถรุ่นนี้มานานมากแล้ว เพราะว่าอย่างบางครั้งเนี่ยหลายท่านก็อาจจะบอกว่ารถมันเก่าไปแล้ว อย่างบางท่านก็อาจจะบอกว่าสภาพที่เจอตอนนี้มันไม่สวยเลย มันไม่ถูกใจเลยลองมาดูที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ สีดำเดิมๆจากโรงงานเลยครับตัวนี้ก็จะได้มาเป็นในส่วนของตัวโฉม Stealth แท้เลย ถ้าเกิดอย่างด้านหน้าเนี่ยมันจะมีตัวสเกิร์ตหน้าแบบนี้ ไฟเนี่ยชุดหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี มี Daytime Running Light แต่ตัดหมอกเนี่ยจะเป็นหลอดสีเหลืองแบบธรรมดา สังเกตเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดโฉม Stealth จะมีอะไร นั่นคือตัวเส้นริ้วที่มันจะคาดกั้นตัวกลางกระจังหน้าแบบนี้ คือถ้าเกิดเราลองนับเนี่ยไอตัวที่มันยังเป็นรุ่นปี สิบเจ็ด สิบหก อันนั้นเนี่ยเราจะเรียกใน โฉมว่าเป็นแบบ Blue Power แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเป็นตัวแบบธรรมดาและมีหน้าแบบนี้ อันก็จะถนัดในการเรียกว่าเป็นตัวโฉมหน้า Stealth เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง มือหนึ่งนี่เกือบล้านนะตัวรุ่นนี้ไม่ถึงล้าน แต่ถ้าเกิดยังเป็น X Series ถึงล้าน อันนี้เนี่ยเครื่องพันเก้าเดิมๆเลยนะครับโครงข้างไม่มีการไล่ใส่กรงใส่กล่องไม่มีธงท่อทุกอย่างเดิมหมด ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างจัดการให้หมด ส่วนถ้าเกิดอย่างโครงสร้างเนี่ยหลายคนอาจจะกังวลหรือบางท่านอาจจะดูรถยนต์มือสองไม่เป็นเนี่ยลองดูของเราตรงนี้ก่อนได้นงน็อตทุกจุดเดิมหมดนะครับแล้วก็อย่างตัวฟิล์มกันรอยตรงเพจเนี่ยยังลอกไม่หมดเลยนะฮะ อันนี้คือของเดิมนะ พวกมงพวกหมุดยิงเพจอะไรพวกนี้เดิมหมด สำหรับอย่างตัว โฉมรุ่นนี้มันยังมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นกับ อีซู เยอะ อย่างบางตัวเนี่ยในเกรดตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ย เอ บี เอส ยังไม่มีเลย แต่ถ้าเกิดอย่างนับว่าเป็นในเกรดของตัว Stealth เนี่ยเราจะซื้อเนี่ยมันจะมีแบ่งออกมาเป็นสองประเภท เกียร์ธรรมดากับตัวเกียร์ออโต้ แต่ถ้าเกิดที่คนเล่นกันเยอะๆก็จะเป็นเกียร์ออโต้ซะมากกว่า อันนี้คือในส่วนของตัว body ด้านหน้าตัวรถ รถอ่ะมันมีการใช้งานมา ตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้ มือสองเนี่ยคือเราจะใช้เป็นตัวเรียกว่า ทางเลือกสำหรับในมุมของผู้บริโภค คราวนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยนะฮะสีเดิมสวยเสมอกันจะหลดทั่วทั้งคัน ไม่มีในส่วนใดหรือ layer ตรงไหนของตัวรถที่มันมีสีด่างเกิดขึ้น สีดำเนี่ยพอเวลาถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามาตั้งแต่ในช่วงต้นทางเนี่ยดูแลรักษาตัวรถไม่ดีเนี่ยจบหมดเลย มันจะเป็นแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็แล้วแต่ทุกอย่างจะจบหมด เราจะมองด้วยตาเปล่าเห็นอย่างชัดเจน คราวนี้ถ้าเกิดอย่าง Stealth เนี่ยล้อจะไม่เหมือนกับตัวแบบปกติ มันจะได้มาเป็นล้อแม็กซี่คู่ ปัดเงาสี two-tone และเป็นในขนาดขอบ สิบแปด อันนี้ยางก็เบิกใหม่ให้เลยนะครับ เป็นตัวยางซูเมกเบิกให้ใหม่สี่เส้นเลย ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ คิ้วกันศาสตร์ฟิล์มติดตั้งมาแล้วเรียบร้อย บันไดข้างก็จะเป็นของเดิมมาจากโรงงาน คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเห็นบนหลังคาเนี่ยเขาจะมีการติดตัว rack มา แต่อันนี้คือมันเป็น rack แต่งของเดิมเนี่ยจริงๆอ่ะคือมันไม่มีมือเปิดกับเบ้ารองมือได้มาเป็นแบบโครเมียม พวกนี้เนี่ยมีน้ำยาขัดหมด เดี๋ยวนี้จัดการให้ แล้วก็ขอบคิ้วกระจกด้านข้างประตูด้วย สีมันอาจจะมีการซีดนิดนึง เดี๋ยวนี้เอาน้ำยาลงให้ เดี๋ยวคราวนี้มาดูในตำแหน่งฝั่งนี้กันบ้างครับ ถ้าเกิดอย่างตัวด้านข้างประตูเนี่ยรอยตะเข็บด้านข้างหรือตัวรอยเม็ดอาร์คเนี่ยเม็ดสวยกลมคมเห็นอย่างชัดเจน เดิมหมดทุกเม็ดเลยนะครับ ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งเป็นตัวหมุดใหม่ หรือมีการตีเป็นพวกแบบรอยเม็ดอาร์คใหม่อะไรเงี้ยไม่มีเลย อันนี้เดิมสนิทเลย เราจะดูทั้งด้านฝั่งซ้ายฝั่งขวามือตรงนี้คือสามารถดูได้หมด สมมุตินะฮะว่าเราดูจากในคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจ สามารถวิดีโอคอลดูตัวรถเพิ่มเติมด้วยกันได้ อันนี้คือเป็นในตำแหน่งเบาะแถวที่สองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างภายในเนี่ยจะสังเกตจากแผงข้างประตูได้อย่างหนึ่งคือ มันจะทำมาเป็นในลักษณะสี two-tone เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดอย่างในเกรดตัว Stealth เนี่ยมันจะเป็นแผงข้างประตูสี two-tone แบบนี้ แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นพวกธรรมดาหรือตัว X Series เนี่ยก็จะเป็นสีดำล้วนทั้งหมด อันนี้คือในตำแหน่งตอนหลัง คราวนี้แดนพามาดูด้านท้ายกันบ้าง เราเห็นจากตัวไฟหน้าเนี่ยคือมันจะได้มาเป็นแบบไฟตัวท็อป เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยด้านหลังไฟเบรกก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกัน ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี มือเปิดฝาท้ายโครเมียม กล้องถอยหลังมีมาให้ โลโก้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ และก็ตัวกันชนท้ายจะเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีดำเงา แม็กไลนงแม็กไลเนอร์มีครบหมดของเดิมทุกชิ้น แล้วก็เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลาม อันนี้คือตัวรถโฉมก่อนที่เราจะได้เห็นตัวใหม่ๆในปัจจุบัน แต่ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนนิยม แล้วก็ยังอยากที่จะเล่นอยู่ Stealth เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราซื้อมือสองเนี่ยแนะนำเลยนะครับ ซื้อเป็นตัวท็อปได้ซื้อตัวท็อปดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ในเรื่องตัวมัลติมีเดียทุกอย่างแบบครบถ้วน แล้วก็ค่อนข้างที่จะแน่นเลยแหละ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียด body ด้านนอก เดี๋ยวต่อไปพาเข้าไปดูภายในกันบ้างไปกันเลยครับ มาดูด้านในตรงนี้กันต่อนะครับสำหรับภายในเนี่ยคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวสี two-tone แล้วก็เก๊ะเก็บของด้านบนเนี่ยมันก็จะมีการตัดเย็บมาด้วยหนังนะ ให้ความรู้สึกแบบนุ่มๆ soft touch นะครับ แล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ ช่องด้านบนนี้ไม่มีอะไรมากครับก็จะมี power outlet ให้หนึ่งรู คราวนี้เนี่ยตัวจอเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ไอ อีซู ปี สิบแปด เป็นขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็นในลักษณะแบบนี้ เป็นในปุ่มกดลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดใครเคยใช้ All New Blue Power จะนึกภาพออกนะ ไอตัวโฉม สิบหก สิบเจ็ด สิบห้า อะไรเงี้ย คือตัวปุ่มกดอ่ะมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ มันจะไม่ได้เป็นปุ่มกดเหมือนอยู่กันในลักษณะแนวนอนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในเกรดท็อปสุด คือถ้าเกิดเรียกกันแบบเต็มๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า Z Prestige ดี วี ดี Navigator ตัวเนี้ยสำหรับในเรื่องตัว location เนี่ยมันเปลี่ยนจากจอพวก Kenwood มาเป็นของ Isuzu ตัวใหม่เนี่ยจอพวกนี้ touch screen ได้แบบดีมาก แล้วก็อย่างตัวระบบนำทางเนี่ยสมมุติว่าในปัจจุบันปี หกแปด เกิด location ใหม่ๆขึ้นมา สามารถอัปเดตได้แบบอัตโนมัติเลย หรือจะเข้าไปอัปเดตในศูนย์เพิ่มเติมก็ได้ หมุนได้หมด ซูมเข้าซูมออกอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะแต่โดยหลักๆเนี่ยคือมันก็จะมีในสถานที่คมหมดแล้ว หรืออาจจะออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเส้นทางค่อนข้างที่จะเป๊ะเหมือน Google Map นะครับ แล้วก็แอร์จะได้มาเป็นแบบปรับออโต้ ส่วนตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นในตำแหน่งแนวตั้ง แล้วก็จะแบ่งออกมาเป็นโหมด shift up shift down หรือตัวโหมดบวกลบ ในกรณีเราขึ้นแบบขึ้นเขาไปแบบพวกภูกระดึงอะไรเงี้ยภูทับเบิกอะไรเงี้ยเราก็ค่อยเล่นแบบ change เกียร์ได้ แล้วก็พวงมาลัยนะฮะจะเป็นแบบ multi ฝั่งซ้ายมือนี่คือมัลติมีเดียหมด แต่ฝั่งขวามือนี่ก็คือจะเป็นตัว cruise control แต่เอาจริงๆไหมครับ ไอตัวระบบตรงเนี้ยเราไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าอย่างถ้าเกิดตัวพันเก้าเนี่ยมันไม่ได้มีอัตราการกินน้ำมันอะไรเยอะ หรือถ้าเกิดอย่างในกรณีเกิดการเดินทางแบบทางยาวๆทางไกลๆเนี่ยก็อาจจะเป็นในเฉพาะบางพื้นที่ที่ได้มีโอกาสในการใช้ตัว cruise control เนี่ยไอเนี้ยอันไม่ค่อยแบบมาโฟกัสอะไรกับมันเยอะ ส่วนหลักๆก็คือจะเป็นพวกสิ่งที่มันสำคัญเช่น Navigator อะไรเงี้ยอันเนี้ยสำคัญมาก แล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมทพับมองคงมองข้างทุกอย่างไฟฟ้าหมด ในตำแหน่งตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะ ถ้าเกิดอย่าง Stealth เนี่ยคือเบาะหนังสีดำเลย เหมือน X Series เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งที่อ่านนั่งเนี่ยจะได้มาเป็นเบาะคนขับแบบปรับไฟฟ้า ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนกับตัวธรรมดาคือด้านบนตรงนี้ เพดานมันก็จะเป็นเหมือนกับตัว X Series จะเป็นสีดำคุมทั้งหมดเลย อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามันคุมหรืออาจัดโทนให้มันเป็นดำหมด ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ภายในดำรถด้านนอกดำโคตรดุตัวนี้ แล้วก็ระยะการใช้งานตัวเนี้ยหนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตร อย่างที่ผมบอกรถเนี่ยมันมีการใช้งานมา แต่ถ้าเกิดอย่างในพูดมุมของตัวสภาพ โครงสร้างสภาพตัวเครื่องนะครับ ภายในภายนอกทุกอย่างเนี่ย คือรถมีการดูแลรักษามาเป็นอย่างดี ไม่ได้มีการปล่อยปละละเลย เพราะนั้นอย่างในกรณีลูกค้าคนต่อไปซื้อเนี่ย เราขับใช้งานกันยาวๆ ไม่ได้ซื้อและซื้อเอาไปซ่อม ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นตรงนี้เราขายไม่เป็น อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวทั้งหมดของ Stealth เดี๋ยวต่อไปเราไปสุบกันหน้ารถ และก็บอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ยังพอเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับคุณลูกค้าที่รับชมกันอยู่หรือไม่ อันนี้ก็อยากจะ ให้ลองแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันนิดนึง คอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลย หรือบางท่านอาจจะมองในมุมแบบที่อันมีดมีการสื่อสารไปตอนแรก นั่นคือหมายความว่ารถมันเก่าไปแล้ว ถ้าเกิดเราจะซื้อเราซื้อตัวรุ่นใหม่กว่านี้ดีกว่า แต่ก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นโฉมในตำนาน และก็มียอดขายในประเทศไทยที่เยอะมาก เพราะนั้นคราวนี้เนี่ยมันจะมาสรุปและตัดผลเนี่ยออกมาก็คืออย่างที่เราได้ดูกันไป สภาพตัวรถคราวนี้ราคาครับสำหรับตัวเนี้ยรถปี สองพันสิบเก้า ราคาตั้งขาย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ส่งอยู่เดือนละหมื่นเดียว ถ้าเกิดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลย รับประกันโครงสร้าง รับประกันไมล์แท้ รับประกันเครื่องเกียร์เหมือนเดิม คราวนี้ถ้าเกิดยังเป็นลูกค้าที่อยู่อยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้าน มีบริการจัดส่งตัวรถให้ฟรีทั่วประเทศไทย ถ้าเกิดสนใจสเทลดำคันนี้ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อพวกเรามาหลังไมค์ได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ